สวัสดีครับ วันนี้ มาคุยกัน มาดูพระปิดตานะครับ เป็นพระปิดตาของหลวงปู่เพ็งจันทรังสี รุ่นอายุยืนรวยทันใจพระปิดตารุ่นนี้เนี่ย ด้วยลักษณะองค์พระเนี่ย สวยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อนวโลหะนะครับ เนื้อนวโลหะเต็มสูตร ฝังตะกรุดทองคำ ตรงฐานตรงนี้นะครับ เจาะแล้วก็อุดมวลสารพร้อมกับฝังตะกรุดทองคำนะครับ อันนี้ตะกรุดแผ่นทองคำหนาๆเลยนะฮะ ส่วนด้านหลังตรงนี้ จะเป็นต่อโค้ดนะครับต่อโค้ดหมายเลขกำกับตรงด้านมุมบนนะฮะ มุมบนช่องนี้นะครับช่องนี้ขององค์พระนะครับ ถ้าเป็นขององค์พระก็จะอยู่ด้านด้านซ้ายนะครับตรงนี้ก็จะต่อโค้ดหมายเลขกำกับเข้าไปนะครับ โค้ดหมายเลขกำกับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงกลางตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดรอเรือนะครับโค้ดรอเรือ ซึ่งพระลักษณะการหล่อของพระนี่จะจะเป็นพระหล่อโบราณ ดูมีเสน่ห์นะครับ ดูมีเสน่ห์ ซึ่ง มีกูรูหลายท่านนะครับ ได้ วิเคราะห์กันเอาไว้ว่า พระปิดตาจะกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า ค้า ชาวต่างชาติชาวจีนนะฮะ นิยมเก็บพระปิดตาโดยเฉพาะพระปิดตายันยุ่งอะไรพวกนี้นะครับ เขาจะชื่นชอบมากนะครับ